สวัสดีครับมาอีกแล้ว สวัสดีครับผมพี่น้อง เจอกันอีกครั้งครับ คลิปดักหนูเรา ฮะ วันนี้เพิ่นบอกมาครับ โอ้โห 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 โอ้ คักพี่น้องคักมึง โอ้โห หวยแจ่มๆเลยครับทางงามๆเพีย ไม่ กรู เอาเด้อนะฮะนี่เราเพราะว่า ปวดลัดก่อน พี่น้อง เดี๋ยวจังเลยกับมา จังเลยกับมาหนีครับ จังเลยกับเรียนมาหนี นี่ครับผม กระปูเรามาอีกแล้ว แต่ว่าแปดเก้าตัวหนึ่ง หายากเหรอครับมันก้นยาก มีซ้ำใดก็ใส่แค่นั้นล่ะ โอ้ขวยงามๆเลยครับ ขวยเก่าบ่นอนี่ เก่าบ่เก่าก็ต้องร้องนะครับผม อืม อย่างแรกเรา หมาอะไรกัน อย่างอีก เฮ้จะห้อยเก่าห้อยใหม่เด้อพี่น้อง ใส่เลยเหรอครับ เก่าห้อยใหม่ครับก็ใส่เลย มีกับปูเท่าไรกะ ใส่เท่านั้นแหละครับผม มันช่วงนี้ก็ บ่ได้ใส่หลายหรอกครับ ใส่ซ้ำนี่ล่ะ พอได้หายอยาก ถือว่างามอยู่หมายเฮามื้อนี้ ลุงเลี้ยงงัวเราบอกผม ไป ไปอ้อมตัวนี้ละ ไปย่างหาต่อ มีอีกบ่ ไปวนกลับมาใส่อีก ดงหนูขาต่ำพี่น้องครับมึง ขวยเต็มเลยครับขวยไม่ไหมเหี้ย โอ้ยเหยื่อเฮาบ่หลายครับ ใส่ซี่หลังหนึ่งมองนี่ ใส่หมองแรกหาหลัง ขวยที่สองซี่หลัง นะครับเหยื่อปู ห้อยทางดีๆเลยหนูขาต่ำครับผม โอ้เพียไม่ต้องห้อยหนูแลน เดี๋ยวไม่ต้องห้อยหนูขาต่ำเลยพี่น้อง ห้อยหมามาควัด หาหลังครับหมายแรก หมายนั้นสี่หมายหนูขาต่ำ เพีย ห้อยควัดใหม่ๆเลยหนูใหญ่เลยพี่น้องกินได้นี่ นะ นี่มันใส่ หลังหนึ่งใส่ไปนี่ ห้อยมันเลียนออกเลียนเข่าอยู่นี่ เห็นห้อยหางอยู่ ฟังพุ่นใส่ไปหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวถามว่าติดตามกันมึงโอ้ห่อนครับ ช่วงนี้ไม่ต้องห่วง อากาศห่อนครับ ห่อนงัวพี่น้อง หวังว่าก็สิบ่ย่างมาทางพี่เด้อ งัว <laughs> อย่ามาเหยียบกลับเอออย่างเดียว ไปครับผมเจอกันมื้อสองพี่น้อง มาลุ้นกันเบิ่งครับ สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง นั่นครับลุงที่เราบอก หมายเฮา มื้อนี้ <coughs> มาสวยๆจักหน่อย บ่ต้องใส่ไฟ ชึบ นี่กับปูเก้าโตกะ ใส่เก้าหลังครับพี่น้องครับ หมายหนูขาต่ำอยู่พุ่น หมายหนูใหญ่อยู่นี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันหลังแรกเรา เป็นอย่างไร ชึบโอ้ซื่ออยู่ นี่หนูบ่เนาะพี่น้อง <laughs> โอ้ยหลังนั้นก็ซื่อๆอยู่บ่ถือก เดี๋ยวไป โอ้ยมีแต่หูหนู ฮานบ่มีหนูติพี่น้องครับ บ่ถือครับผม ห้อยคือดีอยู่เนาะ หนูขาต่ำหมดละสิคือ เพราะว่าห้อยมันแล่นใหม่ๆ มันมีห้อยมาเลย โอ้ มันใหญ่หนีแล้วเนาะ ว่าเข่าจักหลังเลยพี่น้องครับเฮ้ยหลังนั้นดีด หลังนั้นดีดครับผม ดีดดีดดีดหลังนั้นดีดจ้ะ เฮ้ย ดีดแต่สีอยู่บ่บ่หูนะครับ อยู่ครับผม อยู่โอ้โห ใสใหญ่ ใสใหญ่ครับผมนี่ มันจะไปไหนรอดถ้าได้เจอกับ ไอ้หนุ่มคนนี้ <laughs> พี่น้องกรึ กรึ หนึ่งแต้มก็กู้ได้ครับผม เป็นไหนล่ะ พี่น้อง ห้อยถือเพีย พี่ มดแดงกำลังถอนขนไห้ครับ โอ้โหหนูนาหน้าแล้ง สุดมันบอกเลยครับแข็ง อีกหนีบคักเลยพี่น้องมึง โอ้โห เต็มเต็มแบบนี้ไม่มีเหลือครับ การข้อฝรั่ง ขนาดยอดมวยไทยก็ได้เข้าโรงพยาบาลพี่น้อง แต่ได้เจ็บการข้อฝรั่ง สี่หลังครับผม ดุนต่อ บริใช้บ่หลาย สวยๆเลยครับ นะ ผมเบิ่นนะกำลังหนุ่มสวยสวยเก๋ กำลังจะขึ้นแพงอ่ะ แจ๋ว ไป กระปูน้อยโพดพี่น้อง เข่าก็ไม่ได้เอามา ก็เลยได้ใส่แค่นี้ หนูขาตั้มนี่ผมว่ามันนั่นอยู่แล้ว ถือกันโพดแล้วครับ กับกระปู อยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ย โอ้ บ่ถือครับพี่น้อง บ่มาทางนี้บ่ ไม่โดน ไม่โดนแล้วก็ไม่เป็นไร หลังนี้ก็บ่โดน โอ้ยบ่โดนจากหลัง พี่น้อง สั่งเถอะเนาะ บ่เข้าจักหลังเลย อู้หุ่นหลังพุ่นโดนครับผม โดนนะจ๊ะโดนนะจ๊ะ ใส่ปากขวยเลย โดนนะจ๊ะ ปูตัวน้อยโพดละวะนี่ กระปูตัวน้อยโพดพี่น้อง ตัวนี้น้อยหนึ่ง มันบ่เห็นบอกก็ยังไง ใจเย็นๆครับเดี๋ยวพาไปเมือง หนูขาต่ำ มีหลายคนถามอยู่ว่าหนูขาต่ำมันคือหนูอหย่าง หนูขาสั่นครับ หนู ขาสั่นขนสั่น นี่ครับผม ตัวมันนะหนูขาต่ำ <laughs> เป็นไงครับ เป็นไงครับผม โอ้ถึกเจาะ โอ้ถึกเจาะกินครับ พี่น้อง โอ้เสียดายเด้ หนูตัวอื่นเจาะกินมัน โอ้ย เดี๋ยวตาหัวที่เอาได้บ่ครับนี่ มึง <laughs> เสียหัวครับพี่น้อง ตัวอื่นมากินมันเสย นี่ครับหนูขาต่ำ ขาสั่นๆน้อยๆขนสั่นๆครับนี่ ง่ายสุดแล้วล่ะ ของหนูอันนี้ เอาเดี๋ยวกลัวอยู่ดอกขาหลังมาเลย เดี๋ยวพอได้ตื้มกันพี่น้องครับ โอ้ จะเอียงมากินครับ เป็นหนูตัวอื่นเหรอมากินมันนี่ <laughs> กินแต่ขา กินแต่ขาหลัง ไปหัวครับสองแต้มครับผม พี่น้อง บ่หลายดอกเอาแค่นี้แหละ หาหมายยากในช่วงนี้ นี่หมายไม่เลยนะครับเพิ่นบอก หาหมายแบบ หนูหลายๆคือยังตอนแรกบ่บ่มีหรอกครับช่วงนี้ คนกระดักหลายโพด น้ำห่วยน้ำหยังไปใส่บ่ได้เลยครับ เขาเจ้าใส่เบ็ดใส่หนู คนใส่เบ็ดเงี้ยจี้หลีดเต็มอยู่ ผมไปหาเมืองอยู่ เขาเจ้ามาหานอนใส่ครับ น้ำห่วยน้ำหยัง แต่ว่าอยากไปใส่ บ่วงกับว่าถอดออกทีมงานใดบุนี่ ไป สรุปผลงานกันครับผม สองตัวพี่น้องครับ หนูเมียผมตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ขาหลังตรงนี้เลยกับพี่น้องหนูขาต่ำ นี่แล้วลักษณะมันขนสั้นๆครับ ขาสั้นๆ ขาน้อยๆสั้นๆเดี๋ยวเที่ยวให้มึง เห็นบ่ครับตัวใหญ่สุดของหนูขาต่ำ เทียบ ตีนยังน้อยๆน้อยก็หนู หนูผูกหลายบักคักเลย ขนกับจังซี่ครับขนสั้นๆน้อยๆนี่ สองแต้มครับผม กำลังจะขึ้นแผงครับพวกนี้ เต็มๆครับเยอะกับปู เอาพอได้อยู่ได้กินแล้วพี่น้องครับ หายากแน่จักหน่อยช่วงนี้มือละโตสองโตไปครับผม <laughs> บ่หลายก็ช่วงแรกนะพี่น้องครับ อายุหากิน เอาจังไดกะ ฝากไว้น้ำแน่พี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติช่องหน่อยๆคนอีสานบ้านเฮา ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็กดติดตามไปน้ำแน่เด้อครับผม ทั้ง เฟสบุ๊คแฟนเพจละครับเลยก็ช่อง YouTube เฮา สะดวกบางใดก็ไปมองหันละ ถนัดเมืองบางใดพุ่นนะ ผมกำลังนุ่งนุ่มสลวยสวยเก๋เลยพี่น้อง แจ๋วเลย สวยสวย อืม ขวยกินไม่หมดนะครับนี่ ไปครับ